วเห็ดห้าเห็ดละโงกปาดนะคะ แข็งนะคะเหมาะขนาดเลย แต่ยังไม่ใหญ่ ปอกก่อนนะ อืมโลสองร้อยห้าสิบ อืมแกงถ้าจะอร่อยขนาดเลย แกงก่อนแกงก่อนล่างก่อนแจ่ก่อน ปอกหัวปอกนี่แจ่ก่อน ว้าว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 เห็ดตับเต่า อืม ปอกก่อนปอกก่อน อืมเข้าท่าเข้าท่า ว้าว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  ดอกน้อยอยู่ แกงก่อนปอกก่อน ปอกก่อนปอก
โอ้ ฮะ ครับ อันตัดหลัวให้อุ้ยแล้วอีกอะ เออสะออนไลน์อะไรลูกแม่ แต่ว่าเปิ้นก็มาส่งพัดลมมาส่งอัน มันก่อนกะอย่างก็ตีตัดผมนั่นน่ะ พัดลมมาส่งแต่ว่าพัดลมตีเสียบไฟฟ้าลูกแม่ ไปอยู่ไหนก็เปิดได้ แก่งกำเดียวนะครับ เข้ากับมาละรอกำเนอะลูกแม่ อ่า ถ่ายคลิปลืมเปิด ลืมเปิดคลิปสต็อปคลิปไว้ <laughs> ถ่ายคลิปปอกเห็ดห้า เอาไปกลน <laughs> ไล่งัว ตามงัว เออตามควาย อ้วน ต้องล้างหมด ล้างหมดๆก่อน เดี๋ยวมันจะกัดใส่ มันจะกัดใส่ทรายใส่หิน ต้องล้าง เห็ดตับเต่าเห็ดตับเต่า อืมฝนตกเห็ดก็ออก เห็ดนั่นก็จะออกเห็ดอันน้ำผึ้ง เห็ดน้ำผึ้งเห็ดขมิ้น นะจ๊ะ อ๋อเสียงแคบๆตังปุ่น ป่าเริ่มออกแล้วรู้ ป่าเริ่มโผล่แล้วเหรอ ป่าตัวใหญ่ป่าอย่างนั้นน่ะแม่ว่าแม่เห็นนะ แม่สร้างจำแม่ตาลห่อลืมไปเอา สามร้อยวะ แม่ตาลซื้อมาเปิ่นถึงขาถึงอย่างหมดอะ แม่จะมาไว้ตก ป่าน้อยตกกุ้งอีกอะ ตกป่า แม่ตาลซื้อมาแล้วแม่ขอซื้อต่อเปิ่นเฮิมได้แวะเอากำเตือ แม่ตาลเปิ่นออกไปไหนมา คนเฒ่าเปิ่นไปประชุมผู้สูงอายุของพ่อง อีแม่มันขี้ข้านไปไหน ซื้อเอาของแม่ตาลเปิ่น ขอซื้อเปิ่น แกงกำเดียวนะลูกจ๋า เออลืมแกง เดี๋ยวก่อนเถอะ เอาไปไว้บ้านแล้วลืม จ๋า อย่างครับลูก
ค่ะคลิปนี้ก็ลงเท่า